สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ มาต่อค่ะพี่น้อง เฮ็ดหม่องจอดรถต่อค่ะ เป็นคลิปที่สองค่ะ โอกาสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปกรีดยางค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้า ช่างกับผู้ซอยช่างกำลังซอยกันต่อเติมค่ะ
เป็นเงาก็บ่
เพิ่นโซกันว่าต้องเฮ็ดให้แล้วค่ะมื้อนี้ ต้องได้จอดว่าซั้นว่าต้อง ต้องเฮ็ดให้แล้ว ต้องมุงให้แล้ว ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยืดเยื้อบ่ได้เพิ่นว่า ช่างกับผู้ซอยช่างเพิ่นสอนกัน เพิ่นโสกัน มาจ้ะ เราก็มาเบิ่ง ลุ้นไปนำเพิ่นเบิ่งไปนำเพิ่นค่ะ
ปัญหา
เราเป็น
บ่สิบ่ได้เฮ็ดดีปานนี้นี่
เราเป็นท่านผู้ชม เพิ่นเป็นท่านผู้เฮ็ดค่ะ
สร้างเตี้ยวให้ดีให้ได้
เฮ็ดงานไปคุยกันไป
บ้านคนเนาะมันคืออยู่สิเถียงหน้าให้คอกหมูดิ
แบบชิลๆค่ะช่างกับผู้ช่วยช่าง
ดีแน่นั่น
ช่างฝีมือดีจ้า
จากไกลใจมากเลยเบิ่ง
ช่างใหญ่อยู่ข้างบ้านจ้ะ ช่างนี่ฝีมือเพิ่นดีอีหลีเด้อค่ะ เฮ็ดบ้านคนเดียวค่ะ บ้านเพิ่นยังสวยงามเลย
นี่ใส่ตัวไหนนี่นี่บ่เดี๋ยวว่าทางงามเด้
เป็นเพื่อนบ้านที่ดี แล้วก็เป็นช่างฝีมือดีพร้อมค่ะ
บ่ใส่ตัว
เป็นโชคดีของเรา เป็นโชคดีของแม่ขาวที่ได้อยู่ใกล้ๆคนมีความรู้ อยู่ใกล้ๆคนมีฝีมือค่ะ แล้วก็น้ำใจงามอีกด้วย
ไปโตมาให้เขา ตัด ไปโตมา
ฝนก็ตกแทบทุกมื้อเลยค่ะ พี่น้องได้ไปกรีดยางเป็นบางมื้อค่ะ มื้อใดบ่ได้ไปกรีดยางก็มาเฮ็ดค่ะ เฮ็ดให้แล้ว
มันหาสั่งเลยเนาะเนาะไล่ที่แรกพอดีแล้ว สั่งเพิ่มแผ่นหนึ่ง บางทีก็ยังมาหา ก็แล้ว
จั่งใดแม่ขาวก็ฝากช่องแหน่เด้อจ้า ช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ สำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ แม่ขาวอาจจะไปหา ไปเยี่ยมไปยามช้าแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ แต่ว่าแม่ขาวจะตามไปทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุน ขอบคุณที่ให้การติดตาม ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกการกดไลค์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า ถอยเข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ส่วนของหน้าบ้านที่ต่อเติมมาคือกันค่ะ ตอนเช้าค่ะพี่น้องจะมีแสงแดดส่องนิดนึงค่ะ ช่วงเช้าๆจั่งซี้ แสงแดดจะส่องนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่หลาย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องในเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ